สวัสดีตอนแลงครับพี่น้องครับ หลังเลขออกบ่ถืกก็เสียเส้นแหน่จักหน่อย เอ้ย เพิ่นว่าเงินคำแก้วเก็บไว้บ่ใครพี่น้องเอ้ย เอามาซื้อเลขไว้พอสิได้ตื่มกัน ฮอดบ่ได้ตื่มซ้ำพี่น้อง แฮ่งแต่เสีย ก็บ่จื่อเด้ หมอลำเกียมเก่าๆ เดือน เออ แปะ เออ ดีเด้ล่ะ หมอลำ
เดียวข่อยก็โหลดทันได้อยู่
หมอลำเกียมข่อย ข่อยเริ่มมีคนเบิ่งข่อยแล้ววะ
เออ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ สู้เขา สู้เขาบ่ สู้เขา
บ่สู้ผู้ใดดอก ว่าแต่พ่อใหญ่การใช้บ่มามื้อใด คนเบิ่งข่อยโลด <laughs> ย่างมาเบิ่งครัวพี่น้องครับ เพิ่นเฮ็ดหยังกินเนาะทางนี้ เอาคือสตาร์ทรถไว้ คนคือไปฮ้องถ่ายคลิปอยู่สนามพุ้น เฒ่าห่าแดกดาก เพิ่นติดรถใส่แอร์ไว้ พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าเลขออกแล้ว ยืนค้ำแอวปานเลขสี่ เหลียวงวกพุ้นงวกพี้ เงินใช้หนี้ก็บ่พอ ไสอะ นั่นติรางวัลคนถืกเลข
รางวัลข้างเคียงค่ะ
โอ้ รางวัลข้างเคียง รางวัลข้างกาย เบิ่งเมนูอาหารครับ มื้ออื่นไปจวดทางไหนบ่ พอสิพาไปเอาปลา คันบ่ไป
ไป
ฮะ มีหม่อง
ไปถ่ายละ
มีหม่องไปติ ไม่ว่าสิพาไปเอาปลาอยู่ มื้อนั้นข่อยก็ไป มื้อนั้นข่อยก็ไป ข่อยขี่ไปหาหมู่เจ้าบ่เห็นไผจักคน ก็นอนหมด นอนหมดทุกคน นอนหมดทุกชีวิต ข่อยก็เลยไปผู้เดียว แต่ว่าข่อยว่าสิไปรอบสอง ไอ้เอ็ดโทรนำว่าให้มา อั่น ฟ้าวมางานข่อย บ่ไป มันบ่ถืกปานใดแล้วล่ะ เพราะว่าน้ำมันลด น้ำมันบกคักแล้ว ก็สิเป็นต้มไก่พี่น้อง น่าจะเป็นต้มไก่ครับ พ่อแหลมเราสิซุปบักเขือครับ ซุปบักเขือ เนียนบักเขือ เนี่ยแนวกินผู้เฒ่ามัก กินกับผักเกษตรเนาะพี่น้อง ยอดผักเกษตรเนาะ ป่นกบ แล้วก็ซุปบักเขือ เออ สุดยอด
อยู่วัดเลย บูดๆ เนาะ
มายามครัวครับ บ่ถืกเลขเพิ่นก็เหียนขาไก่ไป แม่ครัวก็ได้ ให้บอกบ่ถืก จื่อ เอา ดาราไปไสนี่ เจ้าของรถคันนี้ไปไสครับ มีปัญหาคือจอดรถไว้จังซี่นี่ เอ้า เราบ่อยู่ นี่คำมอดไปทางไหนเนี่ย ไปทางไหนบุ เลาะหลังครัวครับพี่น้อง บรรยากาศช่วงแลง หาย่างเลาะหลังครัวครับ เอาน้ำมาหยังน้อนี่เนาะ น้ำมาให้ทีมงานบ่ บ่แม่นนะ มีห้องน้ำอยู่วัดอยู่ไหม ช่วง 6 โมงแลงครับพี่น้อง ตอนนี้ครับ แดดอ่อนแล้ว แดดร่มลมตกแล้ว ทีมงานก็ของต้องเอาไฟขึ้นว่าหั้นเด้ เพราะว่ามันฮ้อนมื้อนี้พี่น้อง แดด แดด แดดคักแดดแน่ซะ แต่ว่าแดดก็บ่เป็นตามีฝนครับ เพราะว่าฟ้าเปลี่ยนซะเหลือเกิน ฟ้าเปลี่ยนเอิดเตินเลยครับ ไม่มีอะไรเลย บ่มีก้อนขี้ฟ้าพอก้อนทั้งนี้ บ่ตกดอก ฟ้าเปลี่ยนแฮงพี่น้อง โอ้ย ขี้ฟ้าอยู่ เหลียวอยู่ เห็นอยู่ไกลๆ พุ้น มาเสด็จสอดแจ้งนำกันพี่น้อง วัดหนองมะเกลือ แต่หม่องตั้งเวทีนี่อยู่โรงเรียนสถานีหนองตาด ติดกันครับ ฮั้วติดกัน ตำบลหนองตาด เอ้า คือมีง่ามหนังสติ๊กนำมานี่ กำลังซ้อมแผนครับ อปพล กข คง เพิ่นก็ได้ อันนี้วัดพี่น้อง ฮั้วเดียวกันครับ ตอนนี้ครับ ล่าสุดหน้าฮ้าน มีสาดมาปูแล้วครับพี่น้อง มีสาดมาปูแล้ว งานสามมื้อพี่น้อง มื้อแรกลิเกกล้วยหอม เมื่อคืนนี่รำวงย้อนยุคกับมวยครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มื้อนี้มีแจกบ่
แจกค่ะ
จัดไป เรียบร้อย บ่ค่อยมีงานเจ้าภาพดอก บ่เห็นกัน บ่เห็นกันดูพี่น้อง โดนแล้วล่ะจั่งเห็นมา ล่าสุดครับช่วง 6 โมง 6 โมงแลงพี่น้องครับ อันเหล็ก อันนี้คือเป็นตาเตะดีแท้ ซีนแห้งครับ ย่างมาครับ บักยาวมาถามข่าวมันก็น่ะ มันนอนลุกไปเดี๋ยวนี้ อยู่หม่องเก่าบ่ทันไปไสอยู่นี่ เนี่ย นั่งขอกหมอกอยู่หม่องเก่าแต่โดน บ่ไปไสมาไสติลูกพี่ โอ้ย อยู่ได้อยู่ดีแท้ หาอาบน้ำถ้าพร้อมแฮ่งแต่ดีเด้ จั่งบ่ได้ออกมาอีก ไปหาอาบน้ำเลย มันแล้วเลย จั่งบ่ได้ออกมาอีก ย่างไกล กว่าสิมาฮอด เก็บของ แต่มาเอิ้นไปอาบน้ำพี่น้องเอ้ย ลูกชายข่อย บักขาเหี้ยน โอ้ แต่มีปลาบ่นี่แม่น้องนี่ คือสีบอนๆ นี่ครับ ห้องน้ำอยู่พี้ครับ นักดนตรีอาบอยู่ บักเบนโทรมาเทื่อบ่ บักเบนโทรมาเทื่อบ่ มันว่าจั่งใดล่ะ มายามใด มาฮอดแล้วติ คือบ่เห็นมันวะ นี่ย่างไปยามอัน ทางอันโรงครัวกันนะ มันมีแนวกินบ่นะ แม่ครัวต้มไก่เอาไปเปิดหม้อเบิ่งว่าหั่นมันสิหมดแล้วแหม นี่ครับ ห้องน้ำ ห้องน้ำมีหลาย สะดวกอยู่พี่น้อง ใครอยู่ หากบ่คืนมาก็ย่างเข้าไปเลยเด้อ พุ้นล่ะ รถอยู่พุ้นล่ะ อยู่ฝั่งทางซ้ายของเวที ไม่หิ้วของไปให้ดาราข่อย มันอยู่นี่ตั้งแต่มื้อเช้าพุ้น เอามันมาไว้นี่ มันนอนเล่นอยู่นี่ แต่มันบ่ไปไสมาไสเนาะ ก็ไปบ่ได้คือว่าล่ะพี่น้อง เฮ็ดไป เดี๋ยวตนสงสารกัน เกียกะ คันไปไสมาไสมันก็ซ่อยเหลือตัวเองบ่ได้ปานใด ขึ้นรถจั่งซี้ก็ได้อุ้มขึ้นแล้วพี่น้อง ผู้น้อยขาเหี้ยนมันสิว่าจั่งใดล่ะ มันขึ้นบ่ได้เด้ คันบ่อุ้มขึ้น ขึ้นบ่ได้เลยแหล้ว อันนี้ทางสอยดาวการกุศล สอยดาวตัก ว่าตักไข่ปลาครับ ฝากไข่ปลาการกุศล โอ้ จักรยานเพียบเลยพี่น้อง รางวัล ซากลากเลยรางวัล
จักรยานเหลือห้าคันครับ แล้วก็เอาไปจับอยู่ผู้ดีห้าคันครับ
โอ้ย เขียว เอา อ่ะ ทำบุญนำกัน
ผู้ช่วยนะ
ทางศาลาก็มีพิธีการทางสงฆ์อยู่ตอนนี้ครับ ศาลานี่ครับ ขอบคุณพี่น้องครับผม บรรยากาศช่วงแลง 6 โมงแลงครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดี บ๊ายบาย ปูนปูน